สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ท่านจะได้ทราบลักษณะเนื้อคู่ของท่านค่ะ เรื่องเนื้อคู่ เรื่องคู่ครองถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะ อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริเคยบอกกับฉันว่า เนื้อคู่คือชีวิตอีกครึ่งหนึ่งของเจ้าชะตาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ความแตกต่างระหว่างราศีกับลัคนาคือ ราศีจะดูจากวันเดือนปีและพศที่เกิดเท่านั้นนะคะ ส่วนลัคนาเราจะคำนวณจากวันเดือนปีพศที่เกิด บวกกับเวลาเกิดที่แน่นอนและจังหวัดที่เกิดค่ะ ดังนั้นลัคนาจึงมีความแม่นยำกว่าเพราะว่าเฉพาะเจาะจงกับตัวของท่านมากกว่าค่ะ สำหรับท่านที่เคยผูกดวงมาแล้วท่านก็จะทราบลัคนาของท่านนะคะ ส่วนท่านที่ยังไม่เคยผูกดวง ตอนนี้ท่านก็ฟังตามราศีของท่านไปก่อน และขอให้ท่านดูรายละเอียดตามที่ระบุด้านล่างค่ะ ทั้งนี้ถ้าหากว่าท่านไหนอยากจะทราบแบบชัวร์ๆนะคะ สามารถทักไลน์มาได้ตามที่ระบุไว้นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูเป็นชาวราศีธาตุไฟค่ะ แต่ว่าเป็นปลายธาตุไฟนะคะ ดังนั้นเขาก็จะไม่ใช่คนที่ใจร้อนใจเร็ว เหมือนกับต้นธาตุไฟหรือกลางธาตุไฟ อย่างเช่นราศีเมษหรือว่าราศีสิงห์นะคะ ทีนี้เวลาที่เขามาเจอกับธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุของดาวประจำราศีของเขานั่นคือดาวพฤหัสบดีนะคะ ธาตุดินกับธาตุไฟเนี่ยมารวมกัน ก็เลยทำให้คนลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่มีมันสมองว่องไว เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง มีความกระตือรือร้น ชอบคิดอ่านทำเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนดีค่ะ คำว่าเป็นคนดีในที่นี้ก็คือ ชาวลัคนาราศีธนูเป็นผู้ที่มีคุณธรรมประจำใจนะคะ เป็นคนที่มีอุดมคติ มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ มีความสุภาพเรียบร้อย มีความภาคเพียร แล้วก็เป็นคนที่มีรสนิยมดีค่ะ เป็นคนที่ชอบการผจญภัย ชอบการท่องเที่ยว รักอิสรภาพ และด้วยความที่สัญลักษณ์ของราศีเขาเป็นรูปคนถือธนูนะคะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูเป็นผู้ที่มีเป้าหมายในชีวิตค่ะ ในเรื่องราศีของคู่ครองนะคะ ทางหลักวิชาการโหราศาสตร์เบื้องต้นเราจะดูจากภพปัตตนิอันเป็นเรือนของคู่ครองค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูภพปัตตนิเรือนคู่ครองจะตรงกับราศีเมถุนค่ะ ดังนั้นอุปนิสัยใจคอของเนื้อคู่ก็จะได้รับอิทธิพลหรือความเป็นไปของราศีเมถุนนะคะ แต่ว่าในชีวิตจริงๆของคนเราเนื้อคู่หรือคู่ครอง เราสามารถมีคู่ครองที่มีลัคนาสถิตณราศีใดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลัคนาราศีเมถุนเท่านั้นนะคะ อีก 11 ราศีก็ได้เช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าพื้นนิสัยตลอดจนลักษณะความเป็นไปของเนื้อคู่หรือคู่ครองเนี่ยก็จะถูกอิทธิพลของภพปัตตนิของเราเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างมากค่ะ ทีนี้มาดูในความที่เป็นราศีเมถุนนะคะ ราศีเมถุนมีสัญลักษณ์ประจำราศีคือเป็นคนคู่ ตัวราศีเป็นราศีปลายธาตุลม และมีดาวเกษตรประจำราศีคือดาวพุธซึ่งเป็นธาตุน้ำค่ะ ในความที่เป็นคนคู่นั่นหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำกิจกรรมต่างๆอะไรได้ดี ทำงานได้พร้อมกันหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันโดยที่ไม่ได้เหน็ดเหนื่อยไม่ได้หงุดหงิดเลย คือเหมือนกับว่าไม่ใช่แค่คนหนึ่งคนทำงาน แต่เป็นคนสองคนกำลังทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเรี่ยวแรงมากๆเลยค่ะ และในส่วนที่เป็นปลายธาตุลมกับที่ดาวเกษตรประจำราศีเป็นดาวพุธธาตุน้ำนะคะ คือถ้าเป็นปกติเนี่ยก็จะเป็นคนที่สบายๆเย็นๆนะคะ แต่บางครั้งถ้าเกิดมีอะไรที่แหลมเข้ามาแบบนั้นนะคะ เช่นลมพัดแรงเกินไปนะ หรือว่าปริมาณน้ำมากเกินไปแบบนั้นนะคะ ก็จะทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ย เกิดความเจ้าอารมณ์ค่ะ โกรธง่าย หายเร็ว แล้วก็มีความว่ายากสอนยากอยู่พอสมควรค่ะ แต่ที่น่ารักมากๆของชาวราศีเมถุนก็คือ เขาเป็นคนที่มีสติปัญญาดี มีความนึกคิดดี มีความอยากรู้อยากเห็นในสิ่งต่างๆ และเขาก็มุ่งเน้นไปที่ความเจริญก้าวหน้าค่ะ เมื่อเราพิจารณาจากธาตุประจำราศีของราศีธนูกับราศีเมถุนนะคะ ราศีธนูเป็นปลายธาตุไฟ ราศีเมถุนเป็นปลายธาตุลม ชัดว่าทั้งสองธาตุเนี่ยมีความเกื้อกูลกันไปอย่างดีค่ะ เพราะว่าเมื่อราศีธนูเป็นไฟที่เป็นปลายธาตุเนี่ยก็จะมีความเอื่อยเฉื่อยไปนิดนึงนะคะ ดังนั้นถ้าใช้ลมของราศีเมถุนเนี่ยมาช่วยพัดพา ก็จะทำให้ไฟนี้เนี่ยมีความร้อนแรงขึ้น มีพลังอำนาจมากขึ้นนะคะ ดังนั้นคู่ครองของชาวลัคนาราศีธนูคือราศีเมถุนเนี่ยก็จะช่วยทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีพลังอำนาจ มีความเคลื่อนไหวกระทำกิจการต่างๆได้รวดเร็วขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็สามารถ ช่วยแก้ไขจุดด้อยซึ่งกันและกันได้ไปอย่างดีค่ะ อย่างเช่น ราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว แต่ชาวลัคนาราศีธนูเป็นคนสุขุมมั่นคงนะคะ ไม่ใช่คนวู่วาม ก็จะสามารถช่วยกันประคับประคองกันได้เป็นอย่างดีค่ะ ทีนี้นอกจากภาพรวมของลักษณะเนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีธนูตามที่ได้กล่าวไปแล้ว เรามาดูรายละเอียดพิเศษว่าชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดในแต่ละวัน ลักษณะเนื้อคู่ของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ฉันจะไล่ตั้งแต่ชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันอาทิตย์ ไปจนถึงชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันอาทิตย์ ดาวคู่ครองเป็นดาวพุธซึ่งเป็นดาวเกษตรเจ้าของราศีเมถุนเรือนคู่ครอง ดาวพุธของคนเกิดวันอาทิตย์ ในทางทักษาเป็นดาวสี มีความหมายเกี่ยวข้องกับความดีงาม บารมี ความเบา ความสบาย ชื่อเสียง เกียรติยศ เนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่ผิวสวยค่ะ ผิวขาวหรือค่อนไปทางขาว รูปร่างสูงโปร่ง นอกจากนี้ยังมีข้อบ่งชี้พิเศษคือ เป็นคนสวยหุ่นดี เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ ใครเห็นใครชอบ แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงานทำการ ทำมาหากินเก่งมาก และต่อไปจะเจริญรุ่งเรืองอย่างมากค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันจันทร์ ดาวคู่ครองของท่านเป็นดาวพุธ ซึ่งวันพุธของคนที่เกิดวันจันทร์ในทางทักษาเป็นดาวเดชนะคะ ดาวเดชมีความหมายเกี่ยวข้องกับอำนาจวาสนา ความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง ความแข็งแกร่งค่ะ เนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันจันทร์เป็นคนที่ผิวสวยค่ะ ผิวค่อนไปทางขาวหรือขาวเหลือง รูปร่างสูงโปร่ง นอกจากนี้ยังมีข้อบ่งชี้พิเศษคือ คู่ครองของท่านเป็นคนมีหลักมีฐาน เป็นคนที่มีที่มาจากวงตระกูลที่ดีนะคะ เป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งหน้าที่ที่ดี เมื่อแต่งงานอยู่กินกันแล้วจะมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ แต่เคล็ดลับสำคัญก็คือ ตัวท่านเองต้องมอบอำนาจการดูแลหลายๆอย่างไว้ให้เขาค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันอังคาร ดาวคู่ครองของท่านเป็นดาวพุธค่ะ ดาวพุธของคนเกิดวันอังคารในทางทักษาเป็นดาวอายุ ซึ่งมีความหมายเกี่ยวข้องกับสุขภาพ ความชอบ ความมีอายุมากกว่า เนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันอังคารเป็นคนที่รูปร่างบางๆนะคะ ผิวขาวหรือค่อนไปในทางขาวเหลืองค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้อบ่งชี้พิเศษคือ คู่ครองของท่านกับตัวท่านน่าจะอยู่บ้านใกล้ๆกันค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงสุขภาพดี น่าจะมีอายุมากกว่า และอายุก็น่าจะยืนยาวกว่าท่าน นอกจากนี้ก็ยังมีฐานะดีกว่านะคะ แล้วก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันพุธกลางวัน ดาวคู่ครองของท่านเป็นดาวพุธ ซึ่งดาวพุธของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในทางทักษาเป็นดาวบริวารนะคะ มีความหมายเกี่ยวข้องกับการให้บริการ การดูแล การเป็นผู้ที่ด้อยกว่า เป็นผู้ที่ต้องให้ความเอาใจใส่ค่ะ เนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันพุธกลางวัน จะเป็นคนที่รูปร่างโปร่งๆค่ะ ผิวค่อนไปทางขาวหรือขาวเหลือง นอกจากนี้ยังมีข้อบ่งชี้พิเศษคือ น่าจะมีอายุน้อยกว่าท่าน มีฐานะความเป็นอยู่หรือมีการศึกษาด้อยกว่าท่าน แต่ท่านก็ไม่ได้ถือสาในเรื่องนี้ค่ะ ที่น่ารักก็คือเขาเป็นคนที่มีอารมณ์แจ่มใสร่าเริง และเป็นคนที่คอยเอาใจใส่บริการท่านเป็นอย่างดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันพฤหัสบดี ดาวคู่ครองของท่านเป็นดาวพุธ ซึ่งในทางทักษา ดาวพุธของคนที่เกิดวันพฤหัสจะตรงกับตำแหน่งมนตรี ซึ่งมีความหมายเกี่ยวข้องกับความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ความมีอาวุโสในด้านต่างๆ ลักษณะของบิดามารดา หรือการเอาใจใส่ดูแลนะคะ เนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันพฤหัสเป็นคนผิวสวยค่ะ ผิวค่อนไปทางขาว รูปร่างจะออกไปทางท้วมนิดๆ แต่ยังไม่ถึงกับอ้วนนะคะ นอกจากนี้ยังมีข้อบ่งชี้พิเศษคือคู่ครองของท่านน่าจะมีอายุมากกว่าท่าน หรือมีลักษณะท่าทางที่ดูอาวุโสกว่าท่านค่ะ นอกจากนี้เขาจะดูแลเอาใจใส่ตัวท่านเหมือนกับเป็นผู้ปกครองของท่านค่ะ และก็เป็นคนที่มีหลักมีฐานมีความมั่นคงดี และพร้อมที่จะสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลท่าน เรียกได้ว่าหมดตัวก็ยอมค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันศุกร์ ดาวคู่ครองของท่านเป็นดาวพุธ ซึ่งในทางทักษา ดาวพุธของคนที่เกิดวันศุกร์ตรงกับตำแหน่งมูละ มีความหมายเกี่ยวข้องกับการมีหลักมีฐาน ความมั่นคงแข็งแรง ความน่าเชื่อถือ เนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันศุกร์เป็นคนผิวสวยค่ะ ผิวค่อนไปทางขาว รูปร่างพอดีพอดีไม่อ้วนไปไม่ผอมไปนะคะ นอกจากนี้ยังมีข้อบ่งชี้พิเศษคือ คู่ครองของท่านเป็นคนที่ทำอะไรก็ดูเข้าท่าเข้าทีมีแต่คนเชื่อถือค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีหลักมีฐานมีพื้นเพดี เป็นคนที่มีที่มีทางมีสมบัตินะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ชอบสะสมเงินทองค่ะ เขาจะชอบสะสมที่ดินหรือว่าสะสมบ้านค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันเสาร์ ดาวคู่ครองของท่านเป็นดาวพุธ ซึ่งในทางทักษา ดาวพุธของคนที่เกิดวันเสาร์จะตรงกับตำแหน่งกาลกินี มีความหมายเกี่ยวข้องกับความปรวนแปร ความไม่แน่นอน หรือคาดหวังได้ยากค่ะ เนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันเสาร์จะมีรูปร่างสูงผอม ผิวคล้ำกว่าคู่ครองของชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันอื่นๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีข้อบ่งชี้พิเศษคือ เป็นคนที่มีฐานะ มีพื้นเพดี มีความรู้ดี มีชาติกำเนิดดีมาจากตระกูลที่สูงนะคะ แต่ว่าจะเป็นคนที่ขี้โรคหรือว่ามีโรคประจำตัวที่รักษาได้ยากค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันพุธกลางคืน คือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ ดาวคู่ครองของท่านเป็นดาวพุธ ซึ่งในทางทักษา ดาวพุธของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนจะตรงกับตำแหน่งอุตสาหะ มีความหมายเกี่ยวข้องกับความขยันขันแข็ง ความภาคเพียร และก็ทำมาหากินเก่งค่ะ เนื้อคู่ของชาวลัคนาราศีธนูที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นคนผิวสวย แล้วก็เป็นคนที่ชอบดูแลผิวพรรณเป็นอย่างดีนะคะ สีผิวค่อนไปทางขาวค่ะ แล้วก็รูปร่างเป็นคนสูงโปร่งค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้อบ่งชี้พิเศษคือ คู่ครองของท่านเป็นคนขยันขันแข็งนะคะ ซึ่งตัวท่านเองก็จะเลือกคู่จากดูว่าเขาเป็นคนขยันนี่แหละค่ะ นอกจากนี้ความขยันของเขาก็จะส่งต่อมาให้กับท่านนะคะ ทำให้ท่านเนี่ยพลอยขยันไปด้วย ดังนั้นเมื่อแต่งงานอยู่ด้วยกันแล้วก็จะสามารถตั้งหลักปักฐานได้เป็นอย่างดีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อาจารย์พัฒนาพัฒนศิริ ฝากคำอวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนู มีชีวิตคู่ที่เปี่ยมไปด้วยความสุข ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ ทุกท่านทุกคู่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ